นี่เป็นปลาคาฟพันซีโร่ขนาดลำตัวยาวประมาณเกือบ60เซนติเมตรที่มีสีขาวตัดดำมีลักษณะสีสันสวยงามและก็โดดเด่นโดยนายเดชนาทีแสงจักเจ้าของฟาร์มเพสโต้อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีซึ่งได้เลี้ยงปลาคาบไว้หลากหลายสายพันธุ์และก็รวมถึงพันชิโร่ที่เห็นอยู่นี้ด้วยโดยนายเดชนาทีแสงจักได้กล่าวว่า ปลาคาฟพันซิโรที่เห็นอยู่นี้อายุได้ประมาณ2ปีโดยตนนำมาเลี้ยงตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาซึ่งในช่วงที่นำมาเลี้ยงใหม่ๆนั้นขนาด ลำตัวก็ประมาณยาว35เซนติเมตรและตอนนี้ขนาดความยาวของลำตัวประมาณ60เซนเมตรแล้วกํำลังสวยงามมากส่วนการดูแลก็เน้นความสะอาดของบ่อเลี้ยงมีน้ำที่ดีอาหารที่ดีการเจริญเติบโตก็ดีตามไปด้วยและสามารถเผยเห็นลักษณะเด่นที่สวยงามได้อย่างเต็มที่มากขึ้นเรื่อยๆครับอายุเขาเท่าไหร่ล้วครับเนี่ยครับ2ปีเองครับอ๋อ2ปีเหรอครับนี่ปลา2ปีครับ คุณเดีนําำเข้ามาตอนนั้นเอาเอามาเลี้ยงตั้งแต่ตขนาดไหนเราเอาเข้ามาเมื่อต้นปีครับอ๋อต้นปีนะครับเมื่อต้นปีก็ขนาดโดยประมาณส5มสิบห้าสี่สิบเซนตอนนี้จะห้าสิบห้าจะหกสิบแล้วครับอือครับครับเขาเขาเขาต้องดูแลอะไรเขาพิเศษไหมครับโอ้กาความสะอาดครับความสะอาดน้ำที่ดีอาหารที่ดีนะครับส่วนยา ป้องกันแล้วพอแล้วครับถ้าเขาไม่ได้เป็นอะไรก็อย่าไปยุ่งกับเขาครับแล้วก็อย่านาปลาใหม่เข้าไปครับถ้าเกิดเรานาปลาใหม่เข้าไปเนี่ยมีแต่ผลเสียเขาต้องเลี้ยงเฉพาะสายพันธุ์เขาไหมครับในในบ่อไม่จําเป็นครับไม่จําเป็นรวมกันได้ครับรวมกันได้ขนาดก็ก็จําเป็นไหมครับขนาดไม่จําเป็นครับบังคับไม่เป็นทิษเ็นทัยกับอะไรเลยครับเขาอยู่ด้วยกันได้ขนาดต่างกันสบายเลยอาจารย ตัวตัวตัวเล็กอาจจะกินเก่งกว่าตัวใหญ่ก็ได้ครับเป็นไปได้ครับความโดดเด่นของเขาครับเออลบกวูกบอลอธิบายนิดนึงหน่อยครับคนอื่นผมเห็นว่ามีมีหลากหลายสีก็ต่างกันแ้วยนี้คือชิโร่คุชิริครับของอมุสุโก้ยฟาร์มนะครับอันนี้เป็นตันโจโชวะครับครับมันเเด่นของเขาคือตรงไหนครับเออตัวนี้มันจะโชวะเนี่ยนะฮะดำมันจะเป็นพื้นครับแต่ตัวนี้เป็นตันโจเพราะฉะนั้นแดงเนี่ยมันอยู่ตรงหัวที่เดียวครับอือครับ แล้วเนี่ยดำเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่าซูมินะครับ,รบการที่เราเห็นซูมิเนี่ยอย่างเงี้ยก็ยังไม่ถือว่าพร้อมนะครับซูมิเนี่ยจะการที่ซูมิพร้อมเนี่ยจะดำสนิทเลยนะครับครับบอดี้สวยนะฮะดูเป็นลูกลกบี้เลยนะครับและอย่างตัวเนี้ยตัวที่ปาผิวดีมากๆเลยฮะเห็นไหมผิวผิวดกผิวดีเลยนะครับเนี่ยขาวโบ๊ะเลยฮะ ผิวขาวเห็นเส้นเลือดเลยนะครับเนี่ยปลาคราฟลูกก็เล่นได้ครับมันไม่เป็นพิษเป็นภัยเด็กอายุขวบสองขวบก็จับได้เลยเนี่ยเนี่ยคือเสน่ห์ของปลาคราฟครับศิลปะในน้ําอย่างปลาตัวนี้นะครับจะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมครับความโดดเด่นตรงไหนครับความโดดเด่นเอ่ออันนี้เราเรียกว่าปลาอนาคตครับคือปลาที่ยังดํายังไม่จบพวกนี้คือปลาอนาคตทั้งสิ้นนะฮะแต่อย่างตัวเนี้ยจะเห็นว่าซูมิเนี่ยยังมาอีกนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นแค่นี้แล้วจบแค่นี้นะครับมันดามันจะเด้นเวลล์ขึ้นพัฒนาอตัวมันเองขึ้นเรื่อยๆเลยครับแล,แล้วตัวเขาก็จะโตขึ้นอีกโอ้ไปถึงไซส์70็ดสิบแน่ๆครับเจ็ดสิ 70, 75, 70นี่แล้วก็ไป75ดนี่แล้วแต่ผู้เลี้ยงละครับผู้เลี้ยงบางคนเลี้ยงเก่งมากๆเลยนะครับเลี้ยงเก่งกับฟาร์มเยอะครับ สนุกครับเขาเลี้ยงแล้วก็สนุกครับเขาเลี้ยงเป็นรุ่นๆของเขาับสวยเขาสวยเนาะอืมครับผมกัักกัแล้วแล้วแล้วไอ้ไอ้เขาจะมีโรคไร้ไข่เจ็บหรือรบกวนไหมครับกันเออถ้าเราไม่นามํา,ลานปลาใหม่เข้าแล้วเราจะนําปลาใหม่เข้าแล้วเรากักโรคที่ดีโรคไข้ไข้เจ็บไม่มีหรอกครับแต่อย่าลืมอย่างหนึ่งครับจะเห็นว่าขออนุญ,ญาตนะครับตรงนี้คือบ่อกรองนะครับอ๋อพวกนี้คือบ่อกรองครับถ้าบ่อกรองของคุณสะอาดนะครับเหมือนกันครับ ปลาเนี่ยมันขี้มันเยี่ยวอยู่ในนี้ถูกไหมฮะทุกอย่างเลยแล้วเราก็มีกรองถูกไหมครับครั่จะกรองแต่สุดท้ายกรองเราก็ต้องล้างนะครับครับบางท่านไม่ได้ล้างกรองเลยก็แน่นอนมันจะเป็นที่หมักหมมของแอมโมเนียนะครับเพื่อกรองเพื่อจะถ่ายน้ําเปลี่ยนน้ำในเตศในไตมันก็เพิ่มขึ้นนะครับครับเขาก็จะได้อยู่อย่างสะอาดพูดง่ายๆคือเขาอยู่สะอาดสภาพแวดล้อมดีเขาก็สามารถเติบโตได้ดีเลยดีเลี้ยงสนุกแน่นอนแต่ถ้าใครมีบ่อเล็กๆและอยากจะเลี้ยงปลาท้าปนนั้นผมไม่แนะนำครับ ปลาเงินปลาทองบ้านเราก็สวยมากนะครับมันมีนะครับงันก็อยากเลี้ยงโชว์หน้าบ้านเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยบ่อเล็กๆไม่แนะนําครับมันจะไม่เห็นอะไรเลยครับครับลองเลี้ยงบ่อที่มันมีใหญ่สักหน่อยนึงครับธรรมชาติก็ได้หรือบ่อแบบผิดก็ได้ใช่ไหมครับธรรมชาติก็ยังได้เลยครับธรรมชาติรัศยีน้ําออกซิเจนอะไรพวกนี้ก็ช่วยเขาได้ดีครับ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  ถ้าคนที่สนใจครับเพราะว่าหลายคนชื่นชอบับสำหรับปลาปลาครนี่ครับยินดีเลยครับถ้าเกิดสนใจก็เชิญมาที่เพสโต้อยฟาร์มครับจังหวัดชนบุรีครับอยู่อำเภอเมืองนี่เองครับอยู่ตรงสายเจ็ดนะครับทางด่วนจากมอเตอร์เวย์มาลงพนัสนิคมครับแต่อย่าไปพนัสนิคมนะครับว่าอย่าไปพนัสนิคมครับ พอลงแล้วก okay. ็อีกแค่3 4กิโลก็ถึงแล้วครับก็คือเลี้ยวขวาชีบุรีนะครับใต้บอกเลี้ยวขวาชีบุรีแล้วก็แล้วก็มาที่นี่เลยนะครับไม่ไกลนะครับหมายเลขโทรศัพท์ครับเผื่อเขาอยากจะโทรศัพท์สอบถามอาจจะปลาของเขาปลาของเขาครับที่เลี้ยงทำไมเป็นแบบนั้นแบบนี้จะปรึกษานะครับปรึกษาหารือว่าเอ๊ะทำยังไงเขาจะได้เติบโตได้ดีหรือว่าต้องต้องแก้ไขยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับโทรมาได้เลยครับ093 694 6364หรือ061 669 5490ครับ ได้เลยครับผมขอบคุณยินดีนะครับครับขอบคุณมากครับคุณเดชบ